เอ้า ตัวแต้มแรกครับพี่น้อง โอ้กบ กบน้อยครับหัวเขียวๆ อ้าวแต้มหนึ่งครับ โอ้กบหัวเขียวๆอีกแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแรงๆครับ วันนี้มาพบพ้อกันวันนี้ สิมาใส่ลอบกบครับผม เป็นเหยื่อ ปลาครับ ปลาเน่าปลาพวกปลา ลูกปลาเข็งปลากระเดิด ปลากระเติบ <laughs> นี่แหละครับไม้ผมสิใส่ตามหมองเขาเกี่ยวเข้าออกนะครับ มื้อนี้มากับพรานแซมครับผม เอาพี่น้องมึงนี่ผมจะใส่เหยื่อให้มึงครับ ใส่ลงไปเลยครับบ่ต้องเหยื่อนี่บ่ต้องสับ นี่ครับใส่เหยื่อเข้าไป ไปเดี๋ยวไปใส่นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับหลังหนึ่ง นี่แหละครับ ใส่ไว้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จากสิมีกบหรือบ่มีกับบ่ทันได้รู้ครับเดี๋ยวผมจะเอา เอาเฟี้ยงมาปกไว้จักน้อยครับ บ่น้อยละหลายๆรถ <laughs> นี่ครับ ปกไว้เปิดไว้แต่ทางมันเข้าสองทาง มื้ออื่นเช้าครับมาลุ้นมายามน้ำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิมีแต้มบ่ เดี๋ยวผมขอใส่ไปเรื่อยๆครับกับพรานแซม พี่น้องลุยต่อครับ อ่ามึงพี่น้องพรานแซมพยายามมองมาครับนี่ โอ้โห สุดยอดโอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกตัวบักอย่างงามเลยครับ นี่พี่น้อง
มองสามเส้นหาครับ
มองสามเซนครึ่ง ปลาเข็งแม่แม่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้แหละจะได้ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลากินกับข้าวแล้วครับนี่ป๊อดแม่ปลาเข็งอ้วนตับเลยครับ มึงปลาเข็งตั้งหลายโตเลย
นี่ไปยังนี่
ปลากระดี
ก็ดีว่ะ
ปลากระเดิด แม่นหมดบ่แม่นปลาสลิดนี่ปลากระเดิด โอ้ยปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ครับพี่น้องนี่ปลาปลาเนื้ออ่อนปลาเสี่ยม
ไข่
อันนี้ปลากระแยง ลาย ปลาขาวขาวหัวแข็งครับ เดี๋ยวมาปิ้งเบิ่งว่าสิมันบ่น่าจะมันนะครับช่วงนี้ ข้าวใหม่ปลามันปลาเสี่ยมได้ หนึ่ง สองตัว สามตัวครับนี่ สี่ตัวตัวนี้โอ้ปลาเสี่ยมสี่ตัว ปลากระแยงก็ หลาย นี่ปลาตองตัวนี้ ตองน้อย <laughs> โอ้ปลาเข็ง ปลาขาวครับ เดี๋ยวปิ้งปลากินกับข้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวหุงข้าวกันครับ นี่พี่น้อง ปลาเฮาสิปิ้งกินครับกินกับข้าวครับ ปลาเข็งแม่ใหญ่ๆ นี่ปลาดุก ปลาเสี่ยม นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ปลาขาวใส่กันพร้อมปลาขาวหัวแข็งนะครับ กำลังสิเป็นท่านละครับ
เป็นหู
ข้าวกะสุกละ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวบ้านแซมต้มมาม่าครับ นี่ บ่ได้ไปเก็บผักบุ้งมาใส่เนาะ ต้มสดน้ำครับพี่น้อง สดน้ำลองคอโอ้แม่งลง
สุดแล้วครับ
จิริต นี่ครับแจ่ว นี่แจ่วพริกผงใส่บักขามเปียกครับอันนี้เป็นแจ่วปลาแดกบอง
โอ้นั่นโอ้เนาะ โอ้ช็อตเด็ดเลยบาดนี่กู
เด้อครับพี่น้องกินข้าวครับ แจ่วปลาแดกเอ้ยแจ่วอันพริกผงใส่อันบักขามเปียกครับ กับ ข้าวเจ้าข้าวไหม้ครับข้าวมะลิไหม้ ของพันแซมครับเพิ่งสีมาแล้วก็เอามาหุงกินกันครับ นี่พี่น้องที่เด็ดเฮา เอ้ยปิ้งปลาเอ้าไหม้ซ้ำ <laughs> ปิ้งปลาเสี่ยมครับนี่เป็นปลากระแยงครับ
เอาช็อตเด็ดมันงั้นเนาะ
นี่ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยสามแม่ใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ๆมันๆเอาไว้ก่อน ว่าจะกินค่อยออกมาอุ่นกินไปเรื่อยๆครับ นี่เป็นปลาดุกครับ ปลาดุกถือกม่อง
สามสิบห้า
มีแต่ปลาถือกม่องทั้งนั้นครับนี่เป็นปลาเสี่ยม มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามาพาพี่น้องมาอั่น ยามรอบครับมากู้รอบ รอบกบเนาะครับ โอ้ยใส่ไปข้างทางหมายองหมดพี่น้อง โอ้ยห้อยหมามันยองรอบผม บ่ถือแล้วครับ อ่ะหลังแรกก็บ่ถือ ไปครับรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องสิหมานบ่มื้อนี้ ใส่ไว้น้ำกลางทางนี่บ่หวังเลยครับนี่หมา หมากัดรอบมาไอ้ เต็นรอบผมหมด เมื่อวานตอนใส่อยู่ตอนแรก มีพ่อใหญ่คนหนึ่งขี่รถผ่านมาบอกว่ามันมีบ่น่ะกบน่ะพะนะ <laughs> มาตามมาใส่บ่ถือจักโตพะนะ นี่สิคือบ่ดอกพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกัน สิจ่ายปลาครับพี่น้องตีนปลาเป็นบวกน้ำ หน่อยๆมีกบบ่ โอ้บ่มีครับ มันจะหมดเจาะ หมดแดง เออหมดกัด โอ้นี่หลังนึงครับส่วนคุณ โอ้ย หายากแท้กบสิบ่มีคือพ่อใหญ่นั่นว่าอีหลีพี่น้อง เออ มีหลังนึงโอ้มีตัวกระปู ปูตัวนึงครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ เอ้า ตัวแต้มแรกครับพี่น้อง โอ้กบ กบน้อยครับหัวเขียวๆมาแล้วแต้มแรก เด้อขวัญเอ้ย <laughs> นี่ครับ เก็บก่อน แต้มแรกครับพี่น้องแต้มแรก นี่ครับ หัวเขียวๆ ไป <laughs> ข้างหน้าสองหลังครับ เอ้าใบไม้คือตกลงสั่น บ่มีครับ เอ้า โอ้ยตัวกบแม่พี่น้อง โอ้ตัวกบ หัวเขียวๆหน่อยๆครับพี่น้อง น้อยๆ แต่ว่าผมสิปล่อยมันดอกมันตัวน้อยแห้ง ไปผลหลังนึง หลังนี้บ่มีแต้มครับ ปล่อยมันก่อนพี่น้องตัวหน่อยแห้ง เมืองครับ ซ้ำๆเขียดนี่ไหม <laughs> ปล่อยกันครับไป ไงค่อยมาเขาไหม
หอมบ่นี่หอมเลย
มีหลังหนึ่งครับ บวกน้ำเจาะหน่อย โอ้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวน้อย กบน้อยอีกแล้ว หัวเขียวๆอีกแล้ว อ่านี่ครับ ใส่ซ้ำๆกันกับตัวหันล่ะครับผม นี่ เก็บกันครับ นี่ครับ เต็มหน่อยๆ <laughs> เต็มที่สองครับผม มีไหมมีไหม บ่มีครับผม โอ้หมดแดง โอ้ยกบจะสิมากะเขาหมดแดงหลายปันนี้ ไปละ บวก ลงหมองพี่น้อง อีตัววะ น้ำไหหน้าเนี่ยโอ้บ่มีครับ โอ้น้ำที่ปวก อ๋อบ่มีแต้มเลยพี่น้อง อืม คือประมาณเถอะเนาะสิได้ปนบ่ล่ะพี่น้อง สองตัวหน่อยๆ <laughs> กุนอีกหลังหนึ่งครับ น้ำไหลออกน้อย อ้าวแต้มหนึ่งครับ โอ้กบหัวเขียวๆอีกแล้วครับ เอ้ยแต้มที่สามมาแล้ว นี่ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง เก็บครับ อือเก็บมันตำออกพี่น้องนี่ มันมาบ่ทันอีกจักหน่อยมันตำออกแล้วครับนี่ โอ้พี่น้อง หลอกผมมาอยู่พี่ นี่มันหมายองหมดละติ ใส่ไว้พี่ครับ แม่นอีหลีหมายอง อู้สาใส่ไว้ปากท่อฮะ หากบมันอยู่ในท่อไหม โอ้ หมาขาบออกมาทางนอก หลังหนึงกับใส่ไว้ปากท่อฟังหุ่นมันเป็นหมายองคือกันเหรอติ <laughs> อีกมึงปากท่อฟังนี่ หมาอีเล่นบ่ โอ้ยังอยู่ครับ มีกบบ่ล่ะ โอ้บ่มีหรอกครับ ไม่มีแต้ม สองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สองหลังสุดท้ายแล้ว คือประมาณเถอะเนาะ เออบ่มีแต้มครับ ไปพี่น้องหลังสุดท้ายข้างหน้าคนครับ ใบไม้เขียวๆปกอยู่ ไม่มี อ่ะหมดแล้วครับ แต้มที่สาม เหยียบมันบ่ได้ เหยียบมันอันมุนอันออกตัวนี้ตัวงามกว่าหมูครับใหญ่กว่าหมู สามแต้มครับทั้งหมด พอได้ปนครับ <laughs> บ่หมานเลย สมพรพ่อใหญ่นั่นเพิ่นว่าอั่น กบมีบ่น่ะกบมีบ่พะนะขี่รถผ่านมาครับพี่น้องเพิ่นว่ามาใส่บ่ได้พอโตพะนะ โอ้นี่แหละครับรอบ จากหลังวุ้นนี่ เดี๋ยวนับใหม่มั้งครับ ครบสามตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สองสิบสี่สิบหก แปดยี่สิบพอดีตัวนี้ รอบยี่สิบหลังครับพี่น้อง ครบสามตัว ประมาณเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับ สวัสดีครับ